ไปลำดับถัดไปเลยนะคะกับ ดีไซน์กับ 1 วันในซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์ค่ะ
Back to the Seacon Part 2 เจาะเวลาหาอดีตภาค 2 ตอนที่ 1 ด็อก ตอนนี้คุณอยู่ไหนเนี่ย ผมจัดการธุระเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้มารับผมได้เลย เอา time machine มารับผมได้เลย เสียใจด้วยนะมาร์ตี้ ฉันคำนวณผิดพลาดนิดหน่อย เชื้อเพลิงไม่พอ ฮะ
นายอยู่ที่นี่ก่อนนะ
อะไรนะ
หาอะไรทำไป
ผมต้องติดอยู่ที่นี่1 วันเนี่ยนะ ฮะ มาไม่ได้เหรอ
Bye มาร์ตี้
เอาเป็นว่าโลกอนาคตในปี 2025 ต่างจากปี 1985 มาก ๆ เลย นี่สิที่เดียวเบ็ดเสร็จ ห้างสรรพสินค้าแห่งอนาคต Seacon Square ศรีนครินทร์ผมเริ่มจากหาหนังสือ Sport Almanac ที่รวบรวมผลชนะของกีฬาแมตช์สำคัญของโลกนี้ไว้ ช่วงปี 1950 ถึงปี 2000 ไว้ในเล่มเดียว ฮ่าฮ่าฮ่ายังชอบ ทีนี้ผมก็สามารถรู้ผลแพ้ชนะก่อนใคร เวลาที่ผมกลับไปในปี 1985 สถานที่ต่อไปลานสเก็ต ค่าใช้บริการต่อชั่วโมง วันธรรมดา 150 วันเสาร์อาทิตย์ 180 และก็มีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมาย อันนี้ผมชอบมาก ได้เอา hoverboard ที่ได้มาจากเด็กๆ ออกมาเล่นซะเลย รวมทั้งมีอุปกรณ์เกี่ยวกับการเล่นสเก็ตให้เลือกซื้ออีกด้วย แล้วก็มาต่อที่คิดซูน่า อันนี้จะเน้นของเล่นเสริมทักษะสำหรับเด็กเป็นส่วนใหญ่ โดยผู้ปกครองสามารถเข้าเล่นด้วยได้ ราคาโปรโมชั่นมีลด 20%ต้อนรับเปิดเทอม ใครสนใจลองแวะมาใช้บริการได้เลย ต่อมาโซนกีฬาในร่ม Legend Heroes เริ่มที่ 150 บาทต่อ 3 เกม ที่นี่พิเศษตรงที่มีม้าไว้ให้ฝึกขี่ด้วย ผมชอบมาก และที่ระทึกที่สุดคือ Escape Misty World Escape Room ในบรรยากาศกระตุกขวัญ ใครชอบความตื่นเต้น แวะมาลองได้เลยครับ มาร์ตี้ มาร์ตี้ ฉันมาแล้วมาร์ตี้ เราพร้อมกับบ้านเราปี 1985 แล้ว ไปกันเถอะเจ้ไปกันเลยด็อก กลับไปยุคของเรากันปี 1985 บ๊ายบายโลกอนาคต
และนั่นก็คือคลิปจากทีม Back to the Future นะคะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องขออภัยด้วยนะคะ Back to the Future นะคะ ไม่แน่ใจว่ามาร์ตี้มาไหม Hello Marty, where are you? มาร์ตี้กำลังมานะคะ สักครู่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเชิญมาร์ตี้บนเวทีเลยค่ะ มาร์ตี้มาไหมคะ มาร์ตี้มาก่อน ขอบคุณค่ะ มาร์ตี้มาขอเสียงตบมือให้มาร์ตี้ด้วยค่ะ นี่ค่ะ พี่เฟียสของเรานี่ค่ะ แนะนำตัวพี่เฟียสอย่างเป็นทางการอีกสักหนึ่งรอบค่ะ
สวัสดีครับพี่เฟียสนะครับเมื่อเช้าก็เป็นเฟรดดี้เมอร์คิวรีไปแล้ววันนี้มาเป็น Marty McFly ครับเป็นมาจากภาพยนตร์เรื่องเจาะเวลาหาอดีตนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษว่า Back to the Future มีทั้งหมด 3 ภาค 1 2 3 costume ตัวนี้มาจากภาคที่ 2 ครับ ในเนื้อเรื่องเขาจะเป็นเด็กหนุ่มมัธยม และเขาจะมีคู่หูของเขาคือศาสตราจารย์สติเฟื่องชื่อด็อกบราวน์ด็อกบราวน์เขาจะเป็นคนคิดค้น time machine
อ่า
time machine นี่เป็นเครื่องย้อนเวลาในรูปแบบของ รถทรงเดลอเรียนนะครับ เป็นรถฟอร์ดสมัยก่อน
อ่า
ก็เอาไปดัดแปลงเป็นเครื่อง time machine ก็พาย้อนเวลาไปผจญภัยทั้งในอดีตทั้งอนาคต แต่ภาคที่พี่เฟียสเลือกมานำเสนอเนี่ยเป็นภาคที่เขาเดินทางจากอดีตปี 1985 มาอนาคตนะครับ
ได้ค่ะแล้ว
ปี 2025
เป็นจากอนาคตปี 1988 มา 2000
จากอดีตปี 1985 มา
1985 มาปี
2025
2025 แล้วเมื่อกี้คอนเซปต์หรือว่าอยากจะอธิบายอะไรคลิปเพิ่มเติมไหมคะจากเมื่อกี้ดูสนุกเหมือนกันนะดูเพลินเลย
ก็ ครับก็เหมือนกับเขาก็ ยังไม่เขาเป็นคนมาจากอดีตเนาะเขายังไม่เคยเห็นอนาคตแล้วเขามาเห็นที่ห้างความซีวิไลของตัวห้างและความสะดวกสบาย แล้วก็ความน่าตื่นตาตื่นใจไงเขาก็เหมือนกับว่าเนี่ยเป็นโลกใหม่โลกอัศจรรย์โลกใหม่ของเขาเลยเขาก็ติดอยู่ที่นี่หนึ่งวันเขาก็ต้องใช้เวลากับสิ่งที่เขาไม่คุ้นเคยเขาก็ไปลองเล่นเกมยิงธนูอะไรพวกเนี้ยนะครับ แล้วก็ลองเข้าไปเกมผจญภัยใน The Escape Room นะครับ
Escape Room
ก่อนที่ด็อกเตอร์เขาจะเติมเชื้อเพลิงใน Time Machine เสร็จแล้วกลับมาหลับ อันนี้คือเนื้อเรื่องที่นำเสนออยู่ในคลิปครับผม
คิดว่าถ้าเราเป็นมาร์ตี้จริงๆ เราจะอยากกลับมาซีคอนอีกไหมคะ
โอ้อยากกลับมาแน่นอนครับ
อ่ะทีนี้คำถามเหมือนน้องคนเมื่อกี้เลย ถ้าเป็นตัวเราจริงๆ เป็นพี่เฟียสจริงๆ โซนไหนที่เราได้ไปถ่ายทำคลิปแล้วเราชอบที่สุดอยากจะ back to the Seacon มาอีก
น่าจะเป็นโซนลานสเก็ตนะครับ เพราะว่า เล่นแล้วสนุกครับผม เพราะว่าตัวมาร์ตี้ character ของมาร์ตี้เองเขาก็เป็นแบบ เด็ก high school ที่ชอบเล่นสเก็ตบอร์ดครับผมและก็ในนั้นก็ตอบโจทย์อะไร เกี่ยวกับคนที่ชอบเล่นสเก็ตชอบกีฬาที่ต้องใส่เกี่ยวกับความเร็วแล้วก็ใช้ทักษะในการทรงตัวด้วยนะครับ
ก็การทรงตัวด้วย เรียกได้ว่า relate กันทั้งพี่เฟียสแล้วก็มาร์ตี้เนาะน่าจะชอบโซนตรง skate zone เนาะ ได้ค่ะถ้ายังไงขอบคุณของพี่เฟียสมากนะคะจะฝากอะไรก่อนไหม
ยังไง ก็ก่อนทำคลิปนี้ก็พยายามทำการบ้านมาเพราะว่า พอทราบมาบ้างว่าอย่างคุณซันกะเองหรือว่า คุณคัตโตะนี้ก็เป็นคอสเพลเยอร์อินฟลูเอนเซอร์สายที่แบบว่ามีการทำคลิป Video ทำคลิป reel คลิปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็พยายามศึกษาว่า professional มืออาชีพที่เขาทำสายเนี้ยเขานำเสนออะไรในงานของเขาบ้างเราก็พยายามเลือก มุมที่เราคิดว่าสามารถเล่าเรื่องได้สนุกแล้วก็สามารถตัดต่อใส่ไอเดียความคิดสร้างสรรค์เรา เชื่อมโยงของแต่ละเรื่องแต่ละจุดให้มันพยายามเข้าด้วยกันและให้มันราบรื่น smooth ไปด้วยกันมากที่สุดนะครับ มานี้ครับ
ได้ค่ะขอบคุณพี่เฟียสมากเลยนะคะเดี๋ยวให้พี่เฟียสนั่งชมคลิปของเพื่อนๆต่อนะคะ
ครับขอบคุณมาก
ค่ะขอบคุณมากค่ะ ผ่านไป2คลิปแล้ว